ทุกคนวันนี้โก้นะ เฮ้ย วันนี้นะครับผมก็จะมาทำท่าอ่า Flat bench press เนาะที่จะเป็นท่าที่ อ่า test ความแข็งแรงช่วง อ่า upper ช่วงข้างบนแล้วกัน ทีนี้ผมได้หาค่า หนึ่ง อาร์ เอ็ม ของผมมาแล้วก็เป็นค่าที่ อ่ายกได้ครั้งเดียว และครั้งที่สองไม่สามารถยกได้ก็คือ เก้าสิบ กิโลกรัม เนาะ แล้วก็ผมวันนี้ก็จะมาหา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบ กิโลกรัมเนี่ย ผมจะยกได้กี่ครั้ง เดี๋ยวเราจะมา ดูกัน โอเค เรามาเริ่มกันเลย ก็ได้วอร์มเรียบร้อยแล้ว เราจะยกแบบนี้นะ จน จนเฟลอะจนหมดแรง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนมุมด้านข้างมั่ง ด้านข้างมั่ง เปลี่ยนด้านข้างมั่ง เปลี่ยนด้านข้าง สาม เอามา สามเก้า สี่สิบทีครับ ยกได้ พักนาทีครึ่ง แล้วทำอีกครั้งหนึ่ง นาทีครึ่ง มาต่อ สอง สาม สี่ ห้า สิบเจ็ด โอเค สิบเจ็ด หกสิบเจ็ดสิบเจ็ดวะเมื่อกี้ ก็เป็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเก้าสิบโลก็คือน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลเซตแรกผมทำไป ได้ อ่าสี่สิบครั้งแล้วก็พักหนึ่งนาทีครึ่งแล้วเซตที่สองผมทำทำได้แค่สิบเจ็ดครั้งครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันท่าอื่นว่ามีท่าไหนอีกบ้าง